ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะคะที่จะต้องยืนหยัดในการทรงเรียก ใครที่ต้องรักษาการทรงเรียกไว้มากกว่ากัน บางคนก็คิดว่าผู้ชายสิ บางคนก็คิดว่าผู้หญิงสิ บางคนก็มองว่าเท่าๆกันแหละที่ต้องรักษาการทรงเรียก
CGNTV.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะคะ รายการที่เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันดำเนินรายการสิรินมาศ ลีฬหเกรียงไกรนะคะ อยากให้พี่น้องคุณผู้ชมที่รักทุกท่านมาดูหัวข้อที่สำคัญในวันนี้นะคะว่าอย่าละทิ้งการทรงเรียก
ปฐมกาลบทที่ 24 ข้อ 1 ถึง 9
ฝ่ายอับราฮัมก็ชราแล้ว มีอายุมากทีเดียว และพระยาเวห์ทรงอวยพรอับราฮัมทุกประการ อับราฮัมพูดกับคนใช้ของท่านที่อาวุโสที่สุดในบ้าน ผู้ดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่านว่า เอามือเจ้าวางไว้ใต้ขาอ่อนของเรา แล้วเราจะให้เจ้าสาบานโดยพระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ และพระเจ้าแห่งแผ่นดินโลกว่า เจ้าจะไม่หาภรรยาให้บุตรชายของเราจากบุตรหญิงของคนคานาอัน ที่เราอาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่จะไปยังดินแดนและหมู่ญาติของเรา เพื่อหาภรรยาให้แก่อิสอัคบุตรชายของเรา คนใช้ก็เรียนท่านว่า ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมตามข้าพเจ้ามายังดินแดนนี้ ข้าพเจ้าไม่ต้องนำบุตรชายของท่านกลับไปยังดินแดน ซึ่งท่านจากมานั้นหรือ อับราฮัมพูดกับเขาว่า จงระวัง เกรงว่าเจ้าจะทำให้บุตรชายของเรากลับไปที่นั่น พระยาเวห์พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงนำเรามาจากบ้านบิดาเรา และจากดินแดนหมู่ญาติของเรา พระองค์ตรัสกับเราและทรงปฏิญาณว่าเราจะมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้า พระองค์จะทรงใช้ทูตของพระองค์ไปข้างหน้าเจ้า เจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากที่นั่น ถ้าหญิงนั้นไม่ยอมตามเจ้ามา เจ้าก็จะพ้นจากคำสาบานของเรานี้ แต่เจ้าอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นเท่านั้น คนใช้จึงเอามือของเขาวางใต้ขาอ่อนของอับราฮัมนายของเขา และสาบานต่อท่านตามเรื่องนี้
อย่าละทิ้งการทรงเรียกจากเรื่องราวของอับราฮัมนะคะ ที่เป็นเรื่องราวต่อเนื่อง เพราะว่าอับราฮัมเองได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้านะคะ ในการที่เขาได้รับดินแดนที่พระเจ้าประทานให้ คือดินแดนคานาอัน และพระเจ้าให้ดินแดนนี้ต่อไปยังลูกหลานด้วย ไม่เพียงแต่อับราฮัมเท่านั้นนะคะ การครอบครองนั้นถูกส่งต่อไปยังอิสอัคลูกชายของท่าน และสิ่งที่เราเรียนรู้ก็คืออับราฮัมได้รักษาการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลายท่านนะคะไม่คิดจะทอดทิ้งที่อยู่ที่พระเจ้าประทานให้นะคะโดยมีถ้อยคำหนึ่งที่ดีที่อ้นรู้สึกว่าน่าประทับใจนะคะที่อับราฮัมจดจำคือบอกว่าเราจะมอบแผ่นดินนี้ให้แก่เชื้อสายของเจ้าพระองค์จะทรงใช้ทูตของพระองค์ไปข้างหน้าเจ้าเจ้าจงหาภรรยาคนหนึ่งให้บุตรชายของเราจากที่นั่นถ้าหญิงนั้นไม่ยอมตามเจ้ามาเจ้าก็จะพ้นจากคำสาบานของเรานี้แต่เจ้าอย่าพาบุตรชายของเรากลับไปที่นั่นเท่านั้น สิ่งนี้นะคะเป็นคำพูดของอับราฮัมที่สั่งคนใช้นะคะในการไปหา ลูกสะใภ้นะคะไปหาผู้หญิงเพื่อจะมาแต่งงานกับอิสอัคลูกชายของท่านคำสั่งนี้เป็นการเหมือนอับราฮัมเนี่ยประกาศนโยบาย อย่างชัดเจนต่อหน้าคนรับใช้เลยว่า เขาไม่ให้อิสอัคลูกชายของเขาเนี่ยย้ายออกไปในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงมอบให้ ไม่ให้ย้ายนะคะ หมายความว่าไงหมายความว่าท่านต้องการให้อิสอัค รู้ว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาอย่าละทิ้งแผ่นดินที่พระเจ้าประทานอย่าละทิ้งการทรงเรียกจากพระเจ้า เวลาพี่น้องเคยคิดไหมคะว่า เราจะย้ายประเทศดีไหมหรือว่าเราจะอยู่ต่างจังหวัดหรือกรุงเทพเราจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศดี อ้นก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดเรื่องนี้นะคะบางครั้งเนี่ยเราก็อยากไปอยู่ในประเทศที่เราชอบประเทศสะอาดสวยงามสงบอยากไป แต่ทุกครั้งนะคะก็ต้องกลับมาถามว่าพระเจ้าทรงเรียกเราให้อยู่แผ่นดินไหนพระเจ้าทรงใช้เราในงานไหนที่ใดนะคะพอเจอคำถามนี้นะคะเราก็ต้องถอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็บอกตัวเองว่าให้ยืนหยัดอยู่กับแผ่นดินที่พระเจ้าทรงเรียกหรือทรงใช้ เช่นเดียวกันค่ะเราก็เห็นท่าทีแบบนี้นะคะในชีวิตของอับราฮัมท่านก็ยืนหยัดที่จะอยู่ในแผ่นดินที่พระเจ้าประทานให้ยืนหยัดในการทรงเรียกและให้ลูกชายของท่านอิสอัคก็รักษาสิ่งนี้ด้วยแม้แต่คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของอิสอัคนะคะ เธอนะคะจะต้องมาอยู่กับอิสอัคในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเช่นเดียวกัน หมายความว่าบ้านนี้นะคะ ต้องเป็นบ้านที่ ลูกสะใภ้แต่งเข้านะคะไม่ใช่ลูกชายแต่งออกไปมีความชัดเจนมากนะคะผู้หญิงต้องแต่งเข้าบ้านแต่ไม่ให้ผู้ชายออกไปนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำหนดเอาไว้ล่วงหน้า อับราฮัมนะคะจึงจำเป็นต้องกำหนดสเปคของว่าที่ลูกสะใภ้ด้วยการบอกคนใช้เลยว่า1นะคะลูกสะใภ้ที่จะมาแต่งงานกับอิสอัคจะต้องเป็นเครือญาติ ต้องเป็นเครือญาตินะ2ก็คือมีความเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวกัน อันนี้เป็นไม่ได้บอกตรงๆนะคะแต่มันมีนัยยะอยู่แล้วและ3ก็คือ ผู้หญิงคนนั้นจะต้องยินดีมาอยู่กับอิสอัคในแผ่นดินคานาอัน ต้องยินดีมาอยู่ด้วยนะคะไม่ใช่ให้อิสอัคไปอยู่กับเธอต้องไม่ใช่แบบนั้นคำสั่งนี้นะคะก็มีความชัดเจนดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าทำไมพระเจ้าทำแบบนี้ เรามาเรียนรู้กันก็คือในหลายๆครั้งในพระคัมภีร์เนี่ยผู้ชายจะได้รับการทรงเรียกเรื่องใหญ่ๆและเรื่องสำคัญและถ้าผู้ชายคนนั้นนะคะแต่งงานมีภรรยาภรรยาก็ควรจะสนับสนุนการทรงเรียกของสามีนะคะเหมือนดังซาราที่ตามอับราฮัมไปไหนก็ไปด้วยท่านจะเดินทางไกลเธอก็เดินทางไปกับ อับราฮัมเช่นเดียวกันไม่งองแงเลยนะคะไปไหนไปกันนั่นคือท่าที ของคนที่เป็นภรรยาผู้ชายจึงต้องยืนหยัดในการทรงเรียกของพระเจ้า พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะแล้วผู้หญิงล่ะไม่ต้องยืนหยัดหรอ จริงๆผู้หญิงก็ต้องยืนหยัดการทรงเรียกเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าที่พูดไปทั้งหมดนั้นอยากจะอธิบายภาพจากข้อพระคัมภีร์และบริบทนี้นะคะว่า ถ้าผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายที่มีการทรงเรียกชัดเจนแล้วนะคะเธอควรจะสนับสนุนการทรงเรียกของสามีของเธอเพราะว่าสามีเป็นเหมือน leader และผู้หญิงก็ภรรยานะคะเป็นเหมือน supporter ต้องสนับสนุนสามีนะคะสามีที่ถูกทรงเรียกจากพระเจ้านั้นเขามีหน้าที่ยึดมั่นยืนหยัดไม่ละทิ้งถ้าผู้หญิงมาดึงให้เขาไม่ยืนหยัดไม่ยึดมั่นและต้องละทิ้งก็น่าคิดนะคะว่าเธอจะเป็นผู้สนับสนุนที่ดีได้อย่างไรนะคะ พี่น้องล่ะคะเป็นยังไงบ้างในการที่เดินติดตามพระเจ้าถ้าพี่น้องอยู่ในสถานะภรรยาได้สนับสนุนการทรงเรียกของสามีหรือเปล่าอ้นเชื่อว่าถ้าพี่น้องทำหน้าที่สนับสนุนนะคะ พระเจ้าเนี่ยจะไม่ให้การทรงเรียกของคุณขัดแย้งกับของสามีเลย แต่พระเจ้าจะให้ภาระในใจ เสริมสร้างนะคะกับสามีหรือผู้นำที่เป็นผู้ชายที่มีการทรงเรียกอย่างชัดเจนดังนั้นอยากจะหนุนใจนะคะว่าผู้ชายที่มีการทรงเรียกจากพระเจ้าชัดๆให้เขียนบันทึกไว้นะคะว่าพระเจ้าเรียกท่านเรื่องใด แล้วก็ส่งต่อการทรงเรียกถ้าสิ่งนั้นไปถึงลูกหลานของท่านด้วยมีความหนักแน่นนะคะไม่ละทิ้งการทรงเรียกเพื่อใครบางคนในขณะเดียวกันผู้หญิงที่อยากแต่งงานกับผู้ชายคนใดที่เขามีการทรงเรียกที่ชัดเจนแล้วนะคะเธอจะต้องเตรียมชีวิตเตรียมใจแล้วก็เตรียมเป็นผู้สนับสนุนที่ดีและสุดท้ายนะคะใครที่เป็นภรรยาอยู่แล้วนะคะเราจะเรียนรู้ที่จะไม่ล้ำเส้นสามีไม่ดึงให้สามีออกจากทางของพระเจ้าหรือทางแห่งการทรงเรียกและทำยังไงก็ได้ให้เขามีความสุขให้เขามั่นใจให้เขายืนหยัดให้เขารักษาสิ่งดีที่พระเจ้าเรียกไว้ เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาให้เราทุกคนมีความมั่นใจในการทรงเรียกของพระเจ้าอย่าให้เราละทิ้งการทรงเรียกไม่ว่าเวลาจะผ่านยาวนานกี่ปีก็ตามไม่ว่าเรื่องนั้นจะต้องส่งต่อการทรงเรียกไปยังลูกหลาน ก็ขอให้เราทุกคนได้ซื่อสัตย์เสมอต้นเสมอปลายและให้การทรงเรียกเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราอย่างแท้จริงขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน อยากให้คุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Living Life นะคะเชื่อว่าการที่ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์จะสามารถเป็นพระพรต่อบุคคลที่มาดูรายการนี้ค่ะและการกดติดตามนะคะจะทำให้คุณผู้ชมไม่พลาดข่าวสารสำคัญของ CGNTV ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ